วันนี้นะครับก็มีประเด็นเรื่องพี่เก่งนะก็ได้ลงคลิปบอกไปแล้วนะครับแล้วก็ยังมีคนมาเถียงอยู่ว่า ไอ้เหี้ยถ้าเป็นเรื่องในเรือนจำมึงจะทำไมมาโดนจับตอนนี้ไอ้เนไอ้ควายมึงมั่วมึงโง่ มันเพิ่งโดนจับอะไรเงี้ยนี่ข่าวเพิ่งออกไปแล้วนะข่าวเพิ่งแถลงไปแล้วว่าเป็นเรื่องในเรือนจำนะครับแล้วก็เพิ่งโดนจับเงิบไอ้สัตว์เงิบเงิบไปเข้าใจป่ะเหมือนรู้จริงอ่ะแล้วมาพูดแล้วก็วันนี้จะฝากถึงเรื่องการใช้ Facebook นะครับบางคนก็คือ เนี่ยทุกวันนี้ที่โดนด่ากันเนี่ยก็คือว่า บางคนมันชอบคิดแบบว่า เอาไอ้พวกที่ เหี้ยๆแต่ไม่ค่อยคิดว่าตัวเองเหี้ยแต่คิดว่าคนอื่นเหี้ยตลอดก่อนไอ้พวกนี้จะคอยเม้มด่าตาม เพจตามนู่นตามนี่นะครับที่เอาข่าวของพวกผมไปลงถามคำหนึ่งนะเอาคุยกันแบบเหตุผลเลยใครคิดว่าตัวเองคิดถูกคิดถูกเงี้ยมาตั้งโต๊ะเถียงกันได้เลย มาตั้งโต๊ะเถียงกันได้เหตุผลได้เลยที่มึงบอกว่า ผมต้องไปขายยาใช่ไหมครับแล้วผมต้องกลับตัวใช่ไหมครับแล้วผมถึงจะได้เป็นเน็ตไอดอลใช่ไหมครับ มันเป็นความคิดที่ควายนะเป็นความคิดที่ควายเด็กบางคนยังไม่คิดอย่างนี้เลยเด็กบางคนบอกว่าพี่ผมชอบพี่ได้ที่พี่กลับตัวเลิกขายยาเด็กบางคนคิดตรงเนี้ยแต่มึงคิดว่าต้องไปขายยาต้องไปนู่นที่มึงโง่อ่ะเข้าใจว่ามึงโง่มึงควายแต่มึงอวดฉลาดแล้วก็บางคนก็คือประมาณว่า เอาข่าวไอ้พวกนี้มาทำไมไม่มีสาระไม่นู่นไม่นี่ไม่เห็นทำอะไรให้เป็นประโยชน์ ต่อสังคมมาครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากูทำอะไรต่อสังคมมั่งที่พวกมึงไม่เคยรู้อะ ถ้านับได้หนึ่งข้อขอเตะหน้าหนึ่งทีหนึ่งข้อเตะหน้าหนึ่งทีหนึ่งข้อเตะหน้าหนึ่งทีเอาไหมถ้าเอามาครับนะไอพวกมันจะอุ้ยที่พวกนี้ขยะสังคมไม่เคยทำอะไรให้สังคม เอาง่ายนะครับจำไว้นะครับ ที่กูอยู่ได้ถึงตอนนี้เพราะการเปลี่ยนแปลงจากวันนั้นถึงวันนี้ถามว่าตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ที่กูเคยเหี้ยทุกวันนี้ กูทำอะไรให้เป็นภาระของสังคมหรือเป็นพิษภัยต่อสังคมยกมาให้กูฟังหน่อย นึกดินึกออกป่ะ ไปอ่ะคือจะบอกว่าพวกอิจฉากูก็ไม่อยากพูดคำนี้หรอกบางทีก็ไม่ได้คิดว่าใครอิจฉาหรอกแต่มันหาคำไหนมาพูดไม่ได้สำหรับพวกมึงในกรณีที่มาจ้องด่าคือไม่หนึ่งไม่ชอบสองอิจฉาว่าไอ้เหี้ยมันได้ดีได้ไงว่ามันทำไมเป็นอย่างนี้ว่าอิจฉาก็จะว่าอิจฉาดิ้นไปเลยดิ้นให้ตายไปเลยดิ้นให้ลงไปกองกับพื้นไปเลยนะ มึงก็ทำได้ทำแบบนี้ต่อไปอิจฉาต่อไปนู่นนี่นั่นในขณะที่มึงกำลังอิจฉากำลังด่ากูกำลังโจมตีกูในชีวิตกูกำลังดีขึ้น นะครับเพราะกูทำ อาชีพตอนนี้กูหาเงินสุจริตชีวิตกูกำลังดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับไม่ต้องสมหน้ากูว่าหน้ากูหัวโดนอะไรมากูเพิ่งถ่ายหนังครับ ถ่ายหนังครับผมนะครับ ทำไมเขาถึงให้โอกาสเพราะเขาดูการเปลี่ยนแปลงว่าบอกเขาชอบนะดูการเปลี่ยนแปลงนะครับผมชอบผมเป็นคนให้โอกาสคน คือเขาโลกกว้างนะ เขาไม่ได้ใจแคบแบบพวกมึง นะครับ เขาไม่ได้ใจแคบแบบพวกมึงนะครับที่ไปด่าตามเพจนู้นเพจนี้มึงต้องถามแอดมินว่าแอดมินเอามาลงทำไมผมไม่อยากดูแอดมินก็จะถามมึงแหละว่ามึงไม่อยากดูแต่ก็มีคนที่เขาอยากดูไงเข้าใจปะมีคนที่เขาอยากดูมึงไม่อยากดูมึงก็เลื่อนข้ามไป นะครับ เข้าใจไหม มึงเลื่อนข้ามไปง่ายง่ายมากนะครับเลื่อนไปแต่มึงเลือกที่จะด่าไงเพราะมึงต้องการมึงใช้ Facebook ในทางนั้นไงคือทุกคอมเมนต์ทุกอะไรทุกอย่างของคนเนี่ยมันส่อสันดานคนได้หมดนะจำไว้ว่ามันส่อสันดานคนได้นะครับ มึงโง่อะบางคนบอกว่าโอ๊ยพวกมึงเป็นแค่ขี้ไม่มีค่าในสายตากูเข้ามาเม้นอ้าวอย่างนี้ถ้ามึงชอบเล่นขี้ดิ มึงเห็นขี้มึงไม่เดินข้ามไปมึงมาเอานิ้วนั่งจิ้มขี้ทำไม พวกมึงชอบคิดว่าตัวเองเนี่ยฉลาดตัวเองถูกตัวเองนู่นนี่นั่นอย่าลืมนะครับตราบใดคำพูดพวกมึงเนี่ยไม่สามารถทำให้ชีวิตกูล่มจมได้นะครับไม่สามารถทำให้ชีวิตกูล่มจมได้ถ้าชีวิตกูจะล่มจมมันคือสิ่งที่กูทำเท่านั้นนะครับจำไว้ แล้วก็ บางคนบอกว่า มึงเปิดสาธารณะทำเหี้ยอะไร ทำไมไม่เปิดเป็นส่วนตัวกูเปิดสาธารณะเพราะกูทำงานไงไอ้ควายทำงานใช่ไหมครับทำงานแล้วเปิดสาธารณะลูกกูนะครับลูกกูแดกข้าวแดกนมนะครับแดกข้าวแดกนมนะครับแล้วก็เลยต้องเปิดสาธารณะทำงานไม่งั้น จะเอาอะไรกินนะครับถ้าไม่ทำงานนะครับ มึงบอกอุ้ยทำงานเดี๋ยวนี้คนดังต้องขายครีม ไอ้หน้าหีไม่ขายครีมให้ไปขายยาเหมือนเดิมเหรอมึงบ้าเปล่าไม่ป่ะต้องอะไรมากเนี่ยเอาง่ายๆเนี่ย เอาง่ายๆเลยนะ อยู่ไหนวะ เนี่ยเอาง่ายนะ ดูกระดาษใบนี้นะ มึงเห็นอะไร เนี่ยเห็นอะไร เห็นอะไรเนี่ย เห็นอะไรครับ มึงเห็นกระดาษที่เป็นรูใช่ไหม ใช่มึงเห็นแค่กระดาษที่เป็นรู โดยที่มึงไม่ดูว่าเนื้อทั้งหมดเนี่ย มันคือกระดาษขาวนะครับเพราะว่ารูเนี่ยเปรียบเสมือนอดีตเหมือนความเหี้ยที่คนเราทำอาจจะทำความเหี้ยมาแค่นี้ แต่ มึงไม่มองส่วนดีที่เขาทำมาทั้งหมดมึงมองแค่ส่วนเหี้ยตรงนี้ไงนั่นคือพวกมึงจำไว้นะครับถ้าคนดีๆเขาจะไม่มองแค่ตรงนี้เขาจะมองทั้งหมด เขาจะมองทั้งหมดเข้าใจไหมครับเขาไม่มองแบบมึงคือรูนี้นะครับ